สำหรับทรงนี้นะคะ เราจะต้องม้วนผมด้วยนะคะ ผมจะได้แบบดูมี volume ขึ้นมานะคะ ฉะนั้น เดี๋ยว KruFai ขอม้วนผมทั้งหัวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ KruFai ก็ม้วนผมทั้งหัวแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นลอนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำทรงผมนี้ต่อเลยนะคะ ทรงผมนี้ก็จะเน้นแบบปล่อยผมเพื่อที่จะโชว์ลอนนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีการเปียขึ้นเพื่อที่จะเปิดใบหน้าของเราอ่ะเวลาที่ถ่ายรูปมันจะได้แบบสวยๆนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ให้เรานะคะจับผมขึ้นมานะคะ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้ว เราก็จะมาเปียกันนะคะ ในครั้งนี้ เราจะแบ่งผมออกเป็นสามส่วนนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ เปียทับไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราจะจับผมที่อยู่ส่วนด้านหน้านี้เพิ่มเข้าไปด้วยเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ลุคนี้ก็จะออกเป็นแบบสาวหวานนิดนึงนะคะ เราจะจับ จนมาถึงบริเวณ ให้เห็นใบหูนะคะ เดี๋ยวจับอีกสักประมาณหนึ่งครั้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ เปียไปเรื่อยๆนะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วก็มัดด้านนี้ไว้ก่อนนะคะ โอเค พอได้ด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำด้านนี้ทำเหมือนกันเลยนะคะ จับอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็จะได้ผมที่เราเปียไว้สองข้างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปมัดรวมกันด้านหลังนะคะ เดี๋ยวKruFaiจะหันหลังให้ดูนะคะ ลุคนี้ก็จะให้แบบ ความรู้สึกแบบเป็น feel สาวหวานนะคะ แอบมีแบบเซ็กซี่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มลูกเล่นด้วยกันที่เพิ่มผมลอนเข้ามานะคะ แล้วก็ เราก็เปียผม อ่ะเป็น detail ข้างบนแบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะให้สวยน่ารักกิ๊บเก๋ไปอีกก็สามารถที่จะหากิ๊บหรือว่ายางมัดผมที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็ไปมัดบริเวณจุกที่เรามัดผมด้านหลังไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทรงต่อไปนะคะ
I've been waiting for you so long, so long.